ใช่ใช่
ใช่
อุ๊ยมาเจอครูดีมากเลยน้ำตาจะไหล
ทำไม <laughs> ไม่คิดว่าบรรยากาศจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมคุณเบลล่าจะไม่ได้คิดเลยใช่ไหมครับ
ไม่คิดแบบว่าอะไรจะโชคดีต้นปีมากเลยอ่ะดีใจมาก
ก็กฎแรงดึงดูดเนี่ยครับกฎแรงดึงดูดมันดึงสิ่งดีๆให้เราเพราะเราคิดดีครับเราคิดดีเราก็อย่าเราก็ตั้งเป้าแบบเราจะสร้างตัวตนครับนั่นแหละครับคือการสร้างตัวตน
ที่ได้มาเรียน อืม
นี่แหละเราจะมี branding
ที่เรียนเมื่อวานเนี่ยคือ
ครับ
พอไปดูเนี่ยคือแบบ มันจะจดจ่ออยู่แบบว่าอืมเมื่อไหร่จะว่างจะได้ดูอันนี้อีกนิดนึงเลยอ่ะ
สุดยอดเนี่ยคนที่จะเก่งภาษาอังกฤษต้องอารมณ์นี้นะครับถ้าอารมณ์แบบนี้ไม่มีก็คือมันจะ
มันจะแบบว่ามันจะ
move on มันจะคล้ายๆกับว่ามันจะไปต่อยากครับ นี่แหละคือคนที่ภาษาอังกฤษได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับแบบนี้คือภาษาอังกฤษมันรอเราไว้แล้วแบบนี้นะ
ค่ะ ค่ะ
คนแบบนี้คือภาษาอังกฤษรอไว้แล้วครับ รอไว้แล้วแล้วก็ตามเพจต่างๆต้องช่วงนี้อย่าเพิ่งตามตอนนี้เรียนอันนี้อย่างเดียวเรียนลงซึมซับเอาโครงสร้างลงสมองอย่างเดียวครับ
โอเค ใช่มาเอาตรงนี้ก่อนเพราะว่าเมื่อก่อนก็ดูมาก่อนอยู่แล้วเงี้ย
ตัวอื่นเรียนทีหลังเราเรียนไม่สายหรอกครับเราเรียนตอนไหนก็ไม่สายเรียนรู้ตลอดชีวิตอะครับ
ค่ะ ค่ะ
มันไม่สายหรอก
ให้ให้เราเอาหลักเกณฑ์ตรงตรงที่ครูสอนให้ก่อนอย่างเงี้ย
ต่อไปภาษ ใช่ครับ
เราจะมาดูเราจะมาเหมือนว่ามันจะ step ความรู้มันจะไปแล้วไงตรงนี้เราเรามายึดตรงนี้เป็นหลัก
ใช่ แล้วลูกศิษย์ที่ผมสอนมาห้าหกคนเนี่ยพูดเหมือนกันหมดนะครับว่ามันไม่เหมือนใน YouTube เขาบอกว่าอย่างนี้วิธีของผมไม่เหมือนใน
ค่ะ
YouTube ที่ไปดูหลายๆที่เขาว่าอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
เขาก็เลยเราก็ดีใจเนาะลูกศิษย์เขาเขาแบบเขาภูมิใจกับเราอ่ะคือหมายความว่าลูกศิษย์
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เขามีความสุขกับการเรียนกับเราอ่ะครับเขามีความสุขเขาเรียนแล้วเขารู้ว่าเขาเขาได้อ่ะรู้ว่าเขาได้เออเขารู้ว่าเขาได้เอาได้ได้ไปว่างั้นก็เลยว่าอ่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็ต่อไปภาษาอังกฤษเราก็คงจะต้องพัฒนาไปอินเตอร์ครับไประดับอินเตอร์ก็คือเราต้อง
ค่ะ
import export อย่างเดียว <laughs> เราคงจะไม่หยุดแค่พูดแบบคำต่อคำไม่มีแล้วครับ
ค่ะ
ต้องพูดรัวเลยครับต้องพูดรัวอย่างนี้แหละ
ค่ะ
เดี๋ยวไปดูทวนนะครับ
โอ้อยากมีวันนั้นมาก
ใช่ไปทวนไปไปทวนดีๆรับรองว่าดีขึ้นแน่นอน
ค่ะเดี๋ยวไปทวนค่ะ ค่ะ
ก็อย่างนั้นแหละมันเยอะแยะ YouTube เพราะตอนนี้พี่พี่เข่งมันเราเรียนมาเยอะแล้วไงเราดูเราก็จะเข้าใจพอเข้าใจ ซึ่งแต่ก่อนพี่เข่งจะดู YouTube ไม่รู้เรื่องเลยใช่ไหมดู
ค่ะค่ะ
YouTube ไม่รู้เรื่องใช่ไหมแต่ก่อน
ไม่รู้ค่ะไม่รู้ ไม่รู้อ่ะไม่รู้
เออ หลังจากเราเรียนกันมาเนี่ยมันพี่เข่งยอมรับว่าตัวเองดู YouTube รู้เรื่องใช่ไหม คือเข้าใจขึ้นใช่ไหม
อ๋อก็ดูง่ายขึ้น
เออง่ายขึ้น
เข้าใจขึ้นดูเข้าใจขึ้น
ใช่ใช่มันดูเข้าใจขึ้นเพราะพี่เข่งมีความเข้าใจภาษา มีความเข้าใจภาษา เพราะแต่ก่อนมันเรียนด้วยการอ่านหนังสือมา
เพราะว่า
มันเหมือนเราเรียนป .หก มาแล้วเราเรียนแบบแบบแบบไทยๆมามากอะ เราก็คิดว่าเรารู้ แต่เอาจริงๆศัพท์มากมายแค่จะพูดว่าอุจจาระปัสสาวะเราก็ไม่รู้อ่ะพี่เข่งเข้าใจเปล่า
แต่ว่าอั่น เข้าใจภาษาอังกฤษมากขึ้นแล้วภาษาอังกฤษนี่ก็ฮู้ฮู้สุโตอยู่เพราะว่าของอาจารย์ในโทรศัพท์พี่เข่งเนี่ย มันบ่มีภาษาไทยเห็นบ่แต่ว่าพี่พี่เข่งอ่านได้หมดของอาจารย์น่ะนะ
ครับ สุดยอดมาก เก่ง มีความพยายามสูง
ภาษาอังกฤษของอาจารย์
ความพยายามสูงมาก
อัน
You have the high effort yeah
เพราะว่ารายละเอียดน่ะ รายละเอียดน่ะพี่อาจารย์ก็เอาใส่ในสมองหมดแล้วเนาะ แต่ที่นี่ไปอ่านในไปอ่านภาษาไทยในเครื่องอ่ะเอ้ยภาษาอังกฤษในเครื่องของของที่อาจารย์ให้มาน่ะ
อืม อืม อืมอืม
ก็ก็อ่านได้เบิดแหละ
มัน
ถ้าเปิดอ่านนี่พี่เข่งก็อ่านได้หมดเลยภาษาอังกฤษที่อาจารย์
เข้าใจด้วยใช่ไหมอ่านแล้วเข้าใจด้วยใช่ไหมว่าอะไรยังไง
เข้าใจใช่ใช่อยู่ในสมองนี่เราก็รู้ว่าอันไหน
สุดยอด แค่นั้นมันคือมันมันเริ่มต้นที่ดีแล้วครับ แค่นั้นมันก็เริ่มต้นของการที่จะ จะเก่งในภาษาอังกฤษในวันข้างหน้าแล้วครับ มันมันเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีละ
แล้วพอ
อืม
ถ้าอ่านในนี้เสร็จถ้าเราไปหาไปดูที่อื่นเราก็เห็นว่าอ๋อ ความหมายมันอันเดียวกับอาจารย์มันตัวเดียวที่อาจารย์เราก็รู้
อืมมันก็ใกล้เคียงกันใช่ปะอืม สุดยอด
ใช่เพราะว่า อะไรๆเราก็รู้หมดแล้วไง
อืมอืม
อาจารย์ก็ใส่สมองหมดแล้วไอ้
อืม
รายละเอียดอหย่างสินะ
เราก็ฝึกตั้งคำถามยากไหมวันนี้คุณโอตั้งยากไหมครับคำถามอ่ะ
ไม่ไม่ยากค่ะอาจารย์ไม่ไม่ยากไม่ยากไม่พอห้าสำหรับโออะค่ะ
อืม แต่ก่อนตั้งยากไหมแต่ก่อนน่ะตั้งยากไหมแต่ก่อนก่อนเรียนอ่ะเคยตั้งยากไหมตั้งคำถามจะถามอะไรสักอย่างยากป่ะ
โอคิดว่ามันแค่ โอไม่เคยมีอะไรในหัวเลยอาจารย์ก่อนเรียนก่อนเรียนเนี่ยโอไม่มีอะไรในหัวเลยนะอาจารย์ ไม่ไม่มีอะไรในหัวเลยโอ
อ่ะทำไมมันมีศัพท์ออกมาอยู่เรื่อยๆศัพท์
ได้
เยอะอยู่นะ ศัพท์ก็พูดออกมาเรื่อยๆอยู่นะศัพท์ที่ผมไม่ได้สอนคุณโอก็พูดออกมาอยู่นะอืม ก็เยอะอยู่
อ๋อ
มีอยู่มีอยู่มีอยู่
มันมีอยู่ในหัวว่าไม่รู้นะอาจารย์มันมีอยู่ในหัวแต่มันไม่เคยใช้
อืม มันไม่เคยใช้มันเลยไม่รู้เนาะมันไม่รู้หน้าที่ของคำต่างๆการพูดออกมาก็เลยพูดไม่เป็นใช่ใช่มันยากจริงๆอ่ะแหละ เพราะว่ามันต้องใช้อีกส
อ่ะอาจารย์โอ
ครับ
โอเพิ่งรู้ตอนเรียนกับอาจารย์นะ look see อ่า how how home อะไรพวกนี้โอไม่เคยรู้นะว่าโอจะใช้ยังไงโอไม่เคยรู้นะ
อืม ก็พูดไปเลยใช่ไหมได้พูด
ใช่โอพูดไปเลยโอคิดโอคิดว่าโอพูดไปเลยโอคิดว่ามันคืออะไรความหมายมันคืออะไรคือโอพูดไปเลย
เออ จริงๆทุกคำมันมีมันมีมันมีความหมายหมดครับภาษาอังกฤษมันก็เหมือนภาษาไทยแหละครับมันเหมือนกัน
Maybe this time I'll try. I kinda like the way you call me baby. What am I supposed to do? Honey, if I'm gonna fall, then I wanna fall into you. If I fall, then I wanna fall into you. How did, how did I get here? I'm officially confused.